สวัสดีค่ะก่อนไหมลูก
อ้าวคุณผู้ชมมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้หนูกำลัง มาทำ แซนด์วิชให้ป๊าอยู่เลยค่ะ ก็แค่ทำให้ ก่อนแรกนะคะทำมายองเนสค่ะ แล้วก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นแฮมค่ะ แฮม ทำเป็นแนวนอนเลยนะคะ เราขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ ต่อมานะคะ ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้อาจจะบีบยากนิดนึงนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำอ่ะ ให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ได้ช่วยนะคะ ต่อมาก็เป็นอันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็น on air พิเศษนะครับ เรามากับแอลกอฮอล์ชนิดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งขวดนี้เนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นชินแต่ว่าที่เป็นพกพาแบบโทษนะครับ
ใส่ซอสให้หมดก่อนดีไหมคะหรือว่าจะใส่ชีสก่อนก็ได้ค่ะนี่ชีส
ก็คือประมาณ ห้าสิบถึงห้าบาทเองนะ
ชีสก็จะใช้เป็นแผ่นนะคะ
แต่ว่านะครับก็คือ หนึ่งร้อยเอ็มแอลเลยนะ
แผ่นแผ่น
คืออันนี้ก็คือผมเคยแบบว่ากดเล่นๆนะก็คือร่วมเกือบพันครั้งอ่ะนะใช้ประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะมาจำหน่ายในราคาต่ำกว่าโรงงานด้วยนะครับเพื่อช่วยเหลือทุกคนเลยนะ
แบบนี้ นะคะ เราก็จะมาแกะชีสกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
ตัวนี้ต้องบอกว่ามากับคอนเซ็ปต์ด้วยครับ
เดี๋ยวมือเหนียว
อย่าซื้อเมื่อต้องใช้แต่ให้ซื้อเก็บไว้ในราคาโรงงานนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโรงงานของเรานะครับ เป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับ ที่ผลิตมาแล้วเนี่ยกว่า
ค่อยๆแกะนะคะ
สองล้านลิตร ซึ่งที่ผ่านมาตลอด สอง ปีนี้นะครับ บริษัทอามาโดนะครับได้บริจาคแล้วก็ช่วยเหลือ ซี เอส อาร์ เนี่ยมาแล้ว สองล้านลิตร หรือว่าเป็นมูลค่าประมาณ สองร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาช่วยกันเพราะว่าปริมาณแอลกอฮอล์ที่อยู่ในขวดนี้เนี่ยเราไม่คิดเงินเลย
อาจจะช้านิดนึงนะคะ
วันนี้นะครับโปรโมชั่นที่ทุกคนจะได้นะครับก็คือค่าขวดเนี่ยขวดเพชรแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าประมาณขวดละยี่สิบกว่าบาทรวมค่านำเข้าด้วยนะครับ
นี่ แต่ก็แกะได้อยู่นะคะ
แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยก็ประมาณห้าสิบ
ทุกคนควรแกะช้าๆนะคะเพราะเดี๋ยวมันขาดค่ะ
สตางค์นะแล้วจะมีค่าบรรจุของพนักงานโรงงานด้วยครับประมาณสองถึงสาม บาทนะครับ แล้วก็รวมภาษีนิดนึงนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเฉพาะค่าขวดภาษีบรรจุค่าหัวสเปรย์ต่างๆเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเฉพาะค่าขวดนะครับ
โอเค แล้วก็ แปะลงไปเลย แบบนี้นะคะ
สิบสอง ขวดแบบนี้จะประมาณสองร้อย
แล้วต้องใช้ไข่ดาวด้วยค่ะ
กว่าบาท และกล่องแบบนี้ครับถ้ายกลังแบบนี้เนี่ยจะมีค่าส่งประมาณ
ไข่ดาว
หนึ่งร้อย บาทนะครับซึ่งวันนี้ก็จะบอกเลยนะฮะว่าทั้งหมดนี้เนี่ย
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตรง
ผมไม่คิดค่าปริมาณแอลกอฮอล์เลยวันนี้ถือว่าเราเป็นผู้ใจดีของเราช่วยเหลือกันนะครับทุกคนในเวลาเท่ากันคือประมาณ
อันนี้ค่ะ
สามนาทีกว่าๆนะวันนี้เนี่ยลดพิเศษเลยครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ซอสค่ะ
หนึ่งร้อยเอ็มแอล แบบนี้ปกติเนี่ยจะจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ
นี่ค่ะ
หกร้อย บาท หรือลดราคาก็คือ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับแต่วันนี้เนี่ยจะพำให้เหลือขวดละ สามสิบ กว่าบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปเลยนะครับ สิบสอง ขวดแบบนี้ครับจากหนึ่งพัน
บีบไปเลยค่ะ
บาทราคาเต็มปกติเนี่ยคือขวดละ
แต่อย่าให้เยอะก็กันนะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะวันนี้จ่ายเพียงสามร้อยเก้าสิบ
ตรงนี้ด้วย
บาทเท่านั้นนะครับถ้าพร้อมแล้ววันนี้
แบบนี้ค่ะ
หนึ่งพัน สิทธิ์นะครับ โทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือไลน์
แล้วก็เราก็ยังมีขนมปังอีกนะคะ
แอด Amado เก้าเก้านะครับ ย้ำอีกครั้งว่าอย่าไปซื้อต้องใช้นะครับ เพราะว่าขวดแบบนี้เนี่ยโดนแน่ๆเจ็ดสิบห้าถึงร้อยหนึ่งแต่วันนี้ก็ซื้อลังแบบนี้พร้อมกล่องด้วยครับ
อันนี้จะเป็นขนมปังกรุบกรอบ มากเลยนะคะ
ซึ่งกล่องตัวนี้นะฮะให้ดูเลยว่าเราสามารถนะครับสะสมแล้วก็ไปวางทับแบบนี้แล้วก็วางจำหน่ายได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ประกบลงไปแบบนี้
ซึ่งอันนี้เนี่ยแต่อย่าไปวางจำหน่ายเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันตรงจากโรงงานแล้วก็ทุกคนแล้วนะครับ
นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาไปใช้กันเลยดีกว่า ถ้าต้องใช้จริงก็ซื้อเก็บไว้เลยนะครับ วันนี้ย้ำเลยนะครับว่า หนึ่งโหลแบบนี้ สิบสอง ขวดแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าใช้ได้ประมาณครึ่งปีเลยถ้าใช้คนเดียว
ง่ายไหมคะ
แต่ถ้าแบ่งกันทั้งบ้านเนี่ยก็คือรู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทั้งเซตแบบนี้
คุณผู้ชมหัดลองทำเอง
สามร้อยเก้าสิบ
ได้นะคะ
บาทครับ รีบโทรมาก่อนเลยที่
ว่า
หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
วิธีทำ
หรือ ไลน์ แอด Amado เก้าเก้า
ง่ายมาก
นะครับ แล้วย้ำอีกครั้งว่าอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยหน้าร้านของเราห้าสิบสองสาขาเนี่ยตอนนี้ได้
แต่ว่าขนมปังอยู่ที่ ตัวของคุณผู้ชมเองเลยค่ะว่าเราจะเอากรุบกรอบหรือว่าเอานิ่มๆได้นะคะ
หมดแล้วนะครับสี่สิบแปดสาขา เหลือสี่สาขาที่ยังเปิดได้อยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่เราก็ร่วมมือกันนะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับแต่ว่ามีอย่างหนึ่งครับก่อนที่จะหยิบเอส
สำหรับคลิปวันนี้จบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ไอ สี่สิบแปดสาขาเนี่ยมีพนักงานร้านอื่นๆในร้านอื่นๆในห้างเนี่ยวิ่งกรูมาครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็หยิบ เอส เค ยู นี้เนี่ยก็คือตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา